บทละครรามเกียรติ์ห้องที่ 23 ตอน พระยาทูตกับพระยาตรีเศียรยกพลออกไปรบกับพระราม ณ เมืองมนุษย์โลก นางสมนักขาปลอมตัวเป็นหญิงสาวรูปงามเพื่อมาเกี้ยวพระราม แต่กลับถูกจับได้ และโดนพระลักษณ์จับตัวไปลงโทษ ด้วยการตัดแขน ขา จมูก และหู ทันใดนั้น นางสมนักขาจึงหนีไปยังเมืองโรมคันเพื่อเข้าเฝ้าพญาขร ซึ่งเป็นพี่ชายร่วมบิดามารดา และทูลว่า ฤาษีสองรูปลวนลามและกลั่นแกล้งด้วยการตัดแขน ขา จมูก และหูของตน พญาขรได้ฟังคำดังกล่าวจึงกริ้วโกรธมาก ได้สั่งให้รวมพลนายทหารยักษ์และเคลื่อนทัพออกป่า พญาขรสู้รบกับพระราม แต่กลับโดนศรของพระรามแทงจนสิ้นชีวิต ต่อมาจะเป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องภายในภาพจิตรกรรมห้องที่ 23 ทันใดนั้นเอง เหล่าพลทหารยักษ์ที่เหลือรอดตายจึงหนีไปยังเมืองชนบทเพื่อเข้าเฝ้าพญาทูต ผู้เป็นอนุชาของพญาขร และทูลว่า พญาขรโดนพระรามปลิดชีวิตจนสิ้นแล้วที่กลางป่าแม่น้ำโคทาวารี พญาทูตได้ยินดังนั้นจึงโกรธมาก สั่งรวมทัพนายพลทหารยักษ์เพื่อยกกองทัพประจันหน้ากับพระราม พญาทูตร่ายเวทกำบังกาย ทั้งม้า รถ สารถีจึงหายวับไปกับตา แต่พระรามยังได้ยินเสียงฝีเท้าของม้า จึงแผลงศรพลายวาดไปตามเสียงฝีเท้าม้า ศรเข้าตัดหัวม้าขาดกระเด็น ทำให้พญาทูตหล่นจากหลังม้า หลังจากนั้นพญาทูตจึงเหาะหนีไปซ่อนในกลีบเมฆหวังลอบฆ่าพระราม พญาทูตพุ่งหอกใส่พระราม ทันใดนั้น พระรามแผลงศรพรหมาสตร์ไปโดนหอกแก้วของพระยาทูตแหลกลง หอกพุ่งไปตัดหัว แขน และขาของพญาทูตขาด ทำให้พญาทูตสิ้นชีวิต พลทหารยักษ์หนีตายไปยังเมืองมัชวารี เข้าเฝ้าพญาตรีเศียร ผู้เป็นอนุชาของพญาทูตและพญาขร และทูลเล่าเรื่องราวการตายของพี่ชายทั้งสองให้พญาตรีเศียรฟัง พญาตรีเศียรได้ยินดังนั้น ทั้งเศร้าโศก เสียใจ และกริ้วโกรธ ปากทั้งสามแผดเสียงดังสนั่นถึงพิภพสวงสวรรค์ แล้วจึงสั่งให้เตรียมอาวุธเพื่อยกทัพไปยังป่าโคทาวารี พระรามแผลงศรไปโดนหมู่ยักษ์ตายกลาดเกลื่อน ตรีเศียรจึงขับช้างพัดกันเข้าจ้วงแทงพระราม และขว้างจักรเวียนรอบพระราม ทันใดนั้น พระรามจึงแผลงศรอัคนิวาตไปลางจักรโดนช้างและครวญตาย ทำให้พญาตรีเศียรตกลงบนพื้นดิน พญาตรีเศียรแผลงศรเป็นศรเกลื่อนท้องฟ้าวิ่งวนรอบพระราม หลังจากนั้น พระรามจึงแผลงศรพรหมาสตร์ไปโดนอกของพญาตรีเศียรจนสิ้นชีวิตในที่สุด หลังจากที่ได้ดูเรื่องราวของบทละครรามเกียรติ์ห้องที่ 23 แล้ว เรามีข้อมูลเกี่ยวกับคชาธารและศัสตราวุธไทยมาฝากเพื่อนๆค่ะ คำว่าคชาธารหมายถึง ช้างทรง ช้างพระที่นั่ง หรือเครื่องแต่งหลังช้าง ส่วนคำว่าศัสตราวุธ หมายถึง ของมีคม เป็นเครื่องฟันแทง หรืออาวุธต่างๆ และคำว่าอาวุธ หมายถึง เครื่องมือที่ใช้ในการทำร้าย ทำลายล้าง ต่อสู้ หรือฆ่านั่นเอง โดยเราสามารถจำแนกประเภทอาวุธในกองทัพไทยได้ดังนี้ 1. อาวุธฟันแทง โดยส่วนมากเป็นอาวุธที่ใช้สำหรับฟันและแทง อาวุธฟันแทงใช้สำหรับการรบในระยะประชิดตัว หรือขั้นตะลุมบอน หรือประจันบานกัน เป็นอาวุธประจำตัว สามารถใช้ตามความถนัดมือของแต่ละคน ได้แก่ ดาบ มีลักษณะเป็นมีดยาวปลายแหลม สันแอ่น ปลายงอนเล็กน้อย ใช้เป็นอาวุธสำหรับฟันแทง กระบี่ เป็นอาวุธสำหรับฟันและแทง ใช้สำหรับการรบในระยะประชิดตัวเช่นเดียวกับดาบ มักใช้เป็นอาวุธสำหรับการแทงมากกว่าฟัน เป็นอาวุธที่มีน้ำหนักไม่มาก เพื่อสะดวกในการใช้ฟันแทงได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว หอก เป็นอาวุธสำหรับแทงอย่างเดียวเท่านั้น ทำด้วยโลหะ ใบหอกทำด้วยเหล็กหรือสำริด ลักษณะใบหอกมีหลายแบบ มีด้ามยาวทำให้พุ่งซัดไปไกลได้ ทวน อาวุธชนิดหนึ่งคล้ายกับหอก ใช้สำหรับการแทง ใช้ต่อสู้บนหลังม้าหรือช้าง แต่เรียวเล็กและเบากว่า ลักษณะด้ามยาว ง้าว มีลักษณะคล้ายดาบ เป็นอาวุธด้ามยาวที่ใช้สำหรับฟันและแทง สามารถฟันแทงได้ในระยะไกลกว่าดาบ เพราะง้าวด้ามยาวมาก ใช้ต่อสู้ทั้งบนพื้นดินและสู้บนหลังช้าง โตมร อาวุธสำหรับซัด คือหอกซัด เป็นหอกที่พุ่งซัดไปไกล มีลักษณะตรงปลายเป็นสามง่าม มีด ทำด้วยโลหะ ใบมีดมีลักษณะเป็นแผ่น รูปยาวรี มีคมด้านหนึ่ง มีสันอยู่อีกด้านหนึ่ง ใช้ต่อสู้ระยะประชิดตัว ต่อไปคือ เครื่องป้องกันอาวุธ อาวุธป้องกัน มีหน้าที่ใช้สำหรับกำบังอาวุธ ต้องมีน้ำหนักเบาเพื่อสะดวกแก่การถือ ได้แก่ ดั้ง เป็นเครื่องป้องกันอาวุธชนิดหนึ่งสำหรับการรบในระยะประชิดตัว มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และโค้งห่อคล้ายกับกาบกล้วย โล่ใช้เป็นเครื่องกำบังอาวุธ มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นหลังมีที่จับ มักใช้คู่กับดาบหรือหอก เขน เครื่องป้องกันอาวุธ รูปกลมคล้ายกระทะ ทำด้วยโลหะ ด้านหลังมีห่วงสำหรับสอดแขนและมือจับ มักใช้คู่กับดาบหรือหอกเช่นเดียวกัน อาวุธใช้สำหรับทุบหรือตี ได้แก่ พลอง เป็นอาวุธยาวชนิดหนึ่งซึ่งใช้สำหรับตี มีลักษณะเป็นท่อนกลมยาว จะใช้ปลายข้างไหนตีก็ได้ตามถนัด ตะบอง เป็นอาวุธใช้สำหรับทุบและตี ทำด้วยไม้ มีลักษณะสั้นกว่าพลอง ไม้สั้น ใช้สวมเข้ากับแขนท่อนปลายทั้งสอง และใช้ต่อสู้กับพลอง อาวุธยิง อาวุธประเภทนี้อาศัยพลังแรงส่งออกไปสังหารข้าศึก เพื่อทำลายเป้าหมายได้ในระยะใกล้และไกล ได้แก่ ธนู หมายถึง ชื่ออาวุธชนิดหนึ่ง ประกอบด้วยคันธนู ซึ่งมีสายธนูสำหรับน้าวยิง และลูกธนูที่มีปลายแหลม หน้าไม้ เป็นอาวุธที่ใช้ยิงในระยะไกล มีลักษณะคล้ายธนู แต่มีด้ามถือ และมีโกร่งไกสำหรับเหนี่ยวลั่น ปล่อยลูกหน้าไม่ให้แล่นไปตามรางบนด้าม และพุ่งไปยังที่หมาย ทำให้ยิงได้ไกลและแม่นยำ อาวุธปืน ปืนเป็นอาวุธที่ทำงานโดยอาศัยกำลังดินปืนที่ส่งกระสุนออกไป มีสองประเภท คือ ปืนใหญ่ เป็นอาวุธสงครามที่มีอานุภาพในการทำลายล้างสูง บรรจุกระสุนทางลำกล้องและยิงออกไป ปืนเล็ก เป็นอาวุธประจำกายขนาดเล็กที่ใช้แรงผลักดันของดินดำ ขับกระสุนออกไปจากลำกล้อง มีขนาดเล็กกว่าปืนใหญ่มาก สะดวกต่อการใช้และการเคลื่อนย้าย กลองโบราณตีบอกสัญญาณในกองทัพ เรียงจากด้านบน กลองพิฆาตไพรีสำหรับตีบอกข่าวศึกเมื่อเกิดศึกประชิด กลองอัคคีพินาศสำหรับตีบอกสัญญาณเมื่อเกิดอัคคีภัย กลองย่ามพระสุรีศรีสำหรับตีบอกเวลาเช้าค่ำ ส่วนสรรพคับที่ใช้ในการรบคือสรรพคับเขน ซึ่งเป็นสรรพคับที่สามารถใช้กำบังอาวุธได้ และมีที่วางสำหรับศัสตราวุธ ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของคชาภรณ์กัน เครื่องคชาภรณ์คือ ชุดเครื่องแต่งตัวของช้างเผือกอันประกอบไปด้วย ผ้าปกกระพอง คือผ้าที่ใช้คลุมศีรษะช้าง พู่หู พู่ที่ห้อยลงมาจากผ้าปกกระพอง ผ้าคลุมพลู่ เป็นผ้าที่ใช้คลุมบนขั้วพู่จามรี จงกลพู่ เป็นส่วนที่ใช้ครอบบนขั้วพู่อยู่บนผ้าคลุมพลู่ ทามคอ คือเชือกถักเป็นแผ่นแบนเหมือนสายพานใช้วนรอบคอช้าง พานหน้าและพานหลัง คือเชือกลักษณะเดียวกับทามคอ ใช้สำหรับรัดพนาดไว้กับตัวช้าง สำอาง คือห่วงรูปครึ่งวงกลม ใช้คล้องใต้หางช้าง พนาด คือผ้าคลุมหลังช้าง เสมาคชาภรณ์ คือสายสร้อยคอทองคำมีจี้รูปเสมาทองคำ สร้อยคอ หรือสายสร้อยผูกคอ ทำด้วยทองคำ ตาบหรือตาบทิศ เป็นเครื่องประดับติดอยู่กับพานหน้าและพานหลัง วไลงาหรือสนับงา เป็นเครื่องประดับงาใช้สวมงาทั้งสองข้าง ข้างละ3วง รวมเป็น6วง ส่วนช้างที่ใช้ในการออกรบจะเรียกว่าคชยุทธค่ะ ต่อมาจะเป็นการพูดถึงข้อสรุปของคชาธารและศัสตราวุธไทย คชาธารและศัสตราวุธไทยมีความสำคัญอย่างยิ่งกับคนไทย โดยเฉพาะในสมัยอดีตที่ต้องมีการสู้รบในหลายสมรภูมิ โดยวิวัฒนาการของอาวุธที่ใช้ทำลายล้าง มักถูกพัฒนาไปตามยุคสมัย สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของมนุษย์ จากประวัติศาสตร์การศึกสงครามของไทย บรรพบุรุษได้สละเลือดเนื้อเพื่อรักษาแผ่นดินไทยเอาไว้ ในห้วงเวลาของการต่อสู้นั้น มีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่บ่งชี้ถึงการใช้อาวุธชนิดต่างๆ ทั้งที่ต่อสู้กันในระยะใกล้และระยะไกล เรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธโบราณ นับเป็นเรื่องที่ควรศึกษา เพื่อเรียนรู้ถึงวิวัฒนาการแห่งศัสตราวุธไทยในแต่ละยุคสมัยที่ผ่านมา อันจะทำให้ทราบว่า บรรพบุรุษไทยได้สร้างหรือพัฒนาการใช้อาวุธแบบใดในการต่อสู้ จากการศึกษาค้นคว้าข้อมูลเรื่องคชาธารและศัสตราวุธไทย โดยที่ได้ศึกษาจากของจริง ที่ถูกอนุรักษ์ไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และได้นำมาเปรียบเทียบกับภาพจิตรกรรมบนฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ห้องที่ 23 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีเนื้อหาของตอนเกี่ยวข้องกับการสู้รบ ซึ่งเนื้อหาในตอนดังกล่าว ได้ปรากฏภาพการใช้อาวุธสู้รบชนิดต่างๆ และได้พบว่าในงานจิตรกรรมนั้นมีการนำศัสตราวุธบางชนิดที่มีการใช้งานจริงในกองทัพไทยเมื่ออดีต มาใส่ไว้ในภาพ เพื่อความอรรถรสและสมจริง สะท้อนถึงหลักการของช่างในสมัยนั้นว่ามีความใส่ใจในรายละเอียด และมีความปราณีตที่จะสรรสร้างผลงานจิตรกรรม